อ๋อไปไปหนึ่งสองสามสี่
ทำได้ในวันนี้นะครับ ตาม ตารางที่กำหนดมานะครับ ก็ อย่างที่บอกตั้งแต่แรกเนาะวันนี้ก็เรียนสนุกทุกท่านสบายเลยครับปล่อย ใจปล่อยตัวเองให้ได้
ว่า วันนี้ แล้วเขียน
ท่านความรู้สึกของท่าน รู้สึกอย่างไร
ใจตัวเอง
แล้วเขียนลงไปใน
ตอนนี้ท่านกำลังรู้สึกอย่างไร
มือของท่านอย่างไร
นอกจากรู้สึกแล้ว
วันนี้ท่านกำลังรู้สึกอย่างไร
ความรู้สึกนะครับ
ท่านถามทุกท่านว่า วันนี้ ท่าน รู้สึกอย่างไร แต่เขียนลงไปใน มือของท่าน วันนี้ท่านกำลังรู้สึกอย่างไร
สติกเกอร์
เขาบอกว่าที่
ตรงกลางเนี่ยเป็นยังไงเนาะแล้วคิดว่าเออมันใช่แล้วแหละให้แปะสติกเกอร์ แปะ นะครับแปะลงเพลงได้เลย อะไรนะครับเขาบอกว่า ตรงกลาง มันเป็นยังไงเนาะแล้วคิดว่าเออ
พวงแสดนะคะ หลังจากที่เราได้ระดมนะคะช่วยกัน สุดท้ายมาเราตั้งชื่อน้องเขาเรียบร้อยแล้วนะคะชื่อน้องหยกนามสกุลสมประกอบค่ะ ค่ะ น้องหยกนี่ค่ะเอวจะคลอด ไซส์ S double S เลยนะคะค่ะแล้วก็ ไซส์ S ค่ะ ไซส์
เขียวดังทองคือเขียวดังทอง ทองยังไงก็เป็นทองไม่ใช่ขี้นะ ข้อที่หนึ่งมันเป็นจิตวิญญาณของเฉลิมชัยที่จริงไม่ใช่มันเป็นจิตวิญญาณของพวกเรานี่แหละ และทีนี้ ถึงจะมาต่างที่ต่างทาง ว่ายังไงก็เป็นคนเหมือนเดิมเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันประกอบให้เป็นคนไม่ใช่สเปะสปะแยกขาแยกแขนออกไปค่ะนี่คือประกอบเข้าไปค่ะเนี่ยมีมือมีหูมีตามีหาง
หมดเวลาแล้ว
จากนั้นข้อที่สอง เอียงออก อันนี้ก็คือ เห็นภาพเสร็จ ต้องเหมือนดร.สตายุ เพราะว่าดร.สตายุเป็นดร.
อยากกิน เรา อยากกินตำป่า สาม สรุปพ่อเห็นภาพนี้แล้วอยากพาไปพบผอ.ขอรับยาที่ห้องพยาบาลตึกอำนวยการจบ
ยอดเยี่ยมมากเลยครับในระยะ
ค่ะ เป็นตัวแทนของกลุ่มฟ้าสดใสนะคะ จากภาพนี้นะคะก็คือถ้าเกิดเปรียบเป็นคนก็คือเป็นความแตกต่างระหว่างบุคคลค่ะ ถ้าเกิดเปรียบเป็นนักเรียนก็เหมือนกับมาจากร้อยพ่อพันแม่ที่มีความแตกต่างกันค่ะ สำหรับกลุ่มดิฉันจะนึกถึงผู้เรียนนะคะ เพราะว่าการที่เราเป็นครูเราต้องนึกถึงผู้เรียนว่าผู้เรียนมาไม่เหมือนกัน ก็เลยจะต้องมีวิธีการแก้ปัญหา โดยการให้คำปรึกษาระหว่างบุคคลเรียกเขามาพบเป็น